เปิดของใหม่เลยครับห้อง เหยื่อสวยๆเลยครับนี่
เนี่ยเย็ดเค
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยกุ้งไง
เฮ้ย
ปรากฏใส่สวยครับดีๆ
ไอ้ขอโทษครับไอ้
เงียมักดีๆก็ไม่ได้ใส่แล้ว
ไอ้ขอโทษครับจับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรจ้า
ทั้งคุณแม่ไปไหนตกปรากฏนี่ล่ะทั้งคุณไปไหนมื้อนี้ไอ้บ่หมานไปไหนเลย
โอ้โอ้นี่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 ได้อยู่เด้ทุกคนนี่ เจ้าบ่เข้าใจดอก เจ้ามันบ่อินดีกะข่อยมันอินดีข่อยบ่คือไผ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนแบกกี้อินดี้สายครับผม
สวัสดีครับผมอาคมนะครับผมคือเก่ามาหาไอ้ายมื้อนี้เฮาสิไปไสอ้าย
ไปเขื่อนราศีครับก็ห่างหายไปโดนนะครับในการเฮ็ด YouTube ก็ช่วงนี้ว่างงานครับ สิได้กลับมาเฮ็ด YouTube แล้วนะฮะก็ เฮ็ดเรื่อยเปื่อยน้องๆเนาะอยากเฮ็ดหยังเฮ็ดอยากซิดเบ็ดก็ซิดอยากหาปลาก็หาอยากเล่นน้ำก็เล่นอยากหาบกม่วงก็หา
แมนครับผม
เอาบ้านๆเฮานี่ล่ะทุกคนบ่ต้องอีหยังมากมายนะครับให้ จุดประสงค์ของผมช่องผมคืออยากให้ทุกคนคิดฮอดบ้านนะครับวันนี้เฮาก็ ไปหาซิดปรากฏเขื่อนราศีดีกว่าพอดีว่างตรงกันบ่ฮู้ว่าสิปลาสิเข้าบ่เด้
แมนครับผมเพราะว่ามีสาย
ไป
มีสายบอกมาว่า ปลากดคือราศีตัวใหญ่
แม่นบ่
แมนครับอีก
ต้องจัดต้องจัด
บัดนี้เฮามีทีเด็ดครับผมให้แต่มีตัว เฮาสิ
บอกเข้าไปน้องบอกเข้าไป
เฮามีทีเด็ดครับทีเด็ดของเฮาก็คือ เหยื่อ
บอกเข้าไปน้อง
สูตรปลาดับครับ
มึงลงจากรถกูไป
<laughs> เป็นเหยื่อไอแบ็กนะครับเหยื่อไอเห็นเหยื่อตัวปลากดนี่มาจากปีอะไร
เฮ็ด2 ปีครับปีที่แล้วกับปีนี้ปีที่แล้วเฮ็ดม่าม
อืม ครับผม
ปีนี้เฮ็ดเหยื่อหมักแต่ม่ามนี่เฮ็ดไว้ใส่เองครับแต่ว่าเหยื่อหมักนี่เฮ็ดขายหมักนุ่นน่ะเฮ็ดขาย
โอ้ ครับผม
นะครับก็เอา ไป ให้มัน เขาเอิ้นว่าหยังให้มันแบบต่อต้านคำคอรหาคนอื่น
แมน
เส้นลงเส้นหลังเข้าไปก็ว่าเงี้ยเฮาบ่ดี
แมน
มื้อนี้สิละมื้อนี้ล่ะสิได้เห็นชัดๆเขาว่าอย่าแกล้งอ้ายพวกเซียนหรั่งน่ะ
ใน
ที่จริงเงี้ยอ้ายซิดได้เด้
แน่นอน อ๋อเขาอ๋อแสดงว่าตัวที่เขามาต้มมาอันนั้นกับเนี้ยอ้ายที่สั่นแต่เขาบ่ได้ทาย
เงี้ยอายทั้งนั้นแต่บ่ทายแต่บอกว่าเป็นเงี้ยคนอื่น
อ๋อโอ้แต่
บอกว่าเป็นเงี้ยคนอื่นแต่จริงเงี้ยอายทั้งนั้น
นี่นะครับเงี้ยแม็กกี้ครับบ่ผ่านครับผมเงี้ยแม็กกี้นะครับผมเน้นปริมาณนะครับบ่เน้นคุณภาพครับผมอย่าไปซื้อ นะครับผม
เนี่ยมื้อนี้ละสิเห็นชัดๆเลย
เดี๋ยวจะ ไปรีวิวให้เบิ่งว่า มีปลาหยังมันกินแหน่แต่ว่าให้ได้มีตัวนั่นแหละ
แมน ขอแค่ปลาเขาอ่ะ
แม่นครับ
ถ้าปลาว่าเขาก็บ่ได้อ่ะนี่บ่โดดเงี้ยพร้อมด้วย
<laughs> โอเคครับสั่นไปพอกันอยู่หน้าเขื่อนนะครับผม
ครับผมไปกันเลยั
คร บ
โกโก้นี่ จองคันแรก
ตอนนี้เราก็มาถึ ถึงใส่ไอ้
ก่อนละครับฝายราษีไศลครับผมครั้งแรกของผมนะนี่ น้ำกำลังงามครับแล้วก็มีหน้าไว้ตกปลาหลายอยู่นะครับ ก็ช่วงแรกนาทีมีคนมาอีกได้ปะ
แม่นครับช่วงแรกช่วงนี้เขากำลังออกมากัน
แม่นเขาต้องจับจองพื้นที่เด้นี่เขาจะรู้หมองที่เด้นี่ อู้มีหอคนวานแหทุกคน แล้วอยู่ได้ยังไงวะ แม่นบอก เออพี่ครับ เขาเอิ้นเฮ็ดอีหยังเอา ปลาขาวอ่ะ นี่ปลาหยังพ่อ
ไม่ครับ
ปลาจอกบ่ โอ้ปลาจอกน้อย
ลูกก็จอกหน่อย
ทางคุณก็มองสิ่ง นี่ครับตอนนี้ย้ายฟังแล้วฟังนี่คุ้มกว่าน้องๆเนาะ
แม่นครับ
แต่คนท่านหลายเขาต้องเฝ้าจับจองพื้นที่ครับเพราะว่ามื้อนี้วันศุกร์แล้วก็รู้สึกว่า ตอนแรกคนหนาสิหลายเพราะฉะนั้นเขาต้องเฝ้าจับจองพื้นที่ครับไปลุยเลย น้ำกำลังสวยครับทุกคนเบิ่ง ลุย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  เริ่มห้องใหม่เลยครับห้อง เหยื่อมากินดีครับ เหนือสวยๆเลยครับนี่
เนี่ยเย็ดเค
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยทุกคนกุ้งใหญ่
เฮ้ย
ไอ้ว่าอยู่มันดึงอยู่ไปเที่ยวเดียวเลย
เออ เออว่าไข่ด้วยเนี่ย
เนี่ย
วิโคตรแจ๋วอ่ะ
แล้วมันกินด้วยนะ
เดี๋ยวเหยื่ออะไรนะเหยื่ออะไรนะ
เหยื่อหมากินดีครับ
เฮ้ย
ทุกคน
เจ๊เจ
ว่าอยู่มันรู้สึกว่ามันดึงอยู่ไปเที่ยวนึงแล้วก็บ่ดึงอีกเลย
พระเจ้าได้ไลฟ์อ่ะ เออพี่แม็ก
เอาแล้วทุกคน
อ้าว
เดี๋ยว เหยื่อมากินดีครับเหยื่อมากินดีครับไม่สองครับจะเบิ่งว่าสิมันอีกบ่เกือบด้วยน่าจะมอง แต้มที่สองครับเยี่ยมมากินดีครับผม ปรากฏใส่สวยครับ ตัวที่สี่ครับตัวที่สามไปไทยไป เป็นไดเนาะเซียนเบ็ดทางสุรินทร์ <laughs> เป็นไง คือเงียบแท้
จะเห็นว่าตัวอยู่
เออ
บาดสิบ่หมาน
เออ
ยกว่ากันแย่งขึ้นมากันยังหลุด
<laughs> ปะย้อนหรือเปล่า
เออไปย้อน
ปะย้อนนี่เบิ่งครับผลงานผมคนเดียวครับนี่4 โตครับกุ้งตัวหนึ่งปลากด3นะ เอาสู้ๆไป
ให้จักขาในเด้อ
เอ้ยหรือว่าเบ็ดมันโมเมนต์เบ็ดเจ้าของไงเนาะ
แม่นครับ
มันบ่เข้ามือ
มันเลยบ่เข้ามือนะ
ถ่ายเบ็ดเจ้าของอยู่
เดี๋ยวรอชมมื้อแลง
โอเครอ
ผมอาจจะได้ตัวสำขาก็ได้
เออเอามาเนี่ย ไอ้พอผมบอกว่าผมได้ปลานะครับก็มีลูกน้องผมเพิ่นอยากมาให้สอนนะครับว่าซิดปลากดที่จังไดครับอ้ายว่า จ๊อบ
ดีครับพี่
เดี๋ยวสอนให้
ครับผม
เดี๋ยวสอนให้ อ้าวจบแล้วนะนี่จบแล้วบ่ได้ความรู้จากผมแล้วเศร้า
โอ้พี่ผมขอโทษครับ
เงียมักดีๆ
ไอ้ขอโทษครับไอ้
เงียมักดีๆก็ไม่ได้ใส่แล้ว
ไอ้ขอโทษครับจับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรจ๊อบไม่เป็นไรจ๊อบ
กินคือยัง
จ๊อบไม่เป็นไรจ๊อบ ฮะ
กินคือ
เอาคือผมเคยดมดิ
บ่เคยดมมีแต่ลิ้นแตะ
เคย ลองแตะเบิ้ง อันนี้กินโมเมนต์นะครับผมใส่แบบเพื่อเป็นอนามัยเป็นกันแล้ว
ครับผม
ครับอ้าวเดี๋ยวได้ต้องการความรู้อย่างเกี่ยวกับการซิดปรากฏบอกได้เลยเด้อ จบ เนี่ยดีๆก็ไม่ได้ใส่
ขอโทษครับ
จบแล้วจบไป
จบขอโทษครับ
ไปไกลๆไปไกลๆ
ขอโทษครับ
no no
ขอโทษครับ
get out
ไม่ได้ตั้งใจครับ
no no โอเคโอเคจบโอเค
ยกขึ้นมามันก็ตบ
ก็ไปดิพี่ เป็นอย่างนี้
หมูผม
อันนี้คือแต่งเอาคอนเทนต์หรือแต่งเอาเป็นปกติ
ปกติ อยู่บ้านยังไงสิ
น่าจะว่าปกติแล้วสภาพ
อันนี้คือเอาออกมาหน่อยชิ้นแล้วนะ
บ่
ปกติเต็ม
โอ้ยย่ามเคยให้เขาเนาะ
แต่ยังว่าอันกระช่วงหนึงกับมีข้าวนี่หมูหักหมูแพงเขานั่นน่ะนี่
นี่
บ่แม่นวินดีเซลนี่
เอียงเนี่ย
วินซื่อๆเติมหนักน้ำกัน
วินหน้าปากซอย
นี่มันว่าปากซอย เดี๋ยวนี้ก็เป็นง่ายเป็นโตแล้ว
โอ้ก็คือมีหน้าที่การงานมั่นคง
น้ำหนัก
โอเคครับมื้อนี้ม่วนๆกันครับเอาหลายคนครับมื้อนี้โซ่จานจอบไปนะครับว่าเงียมักอินดี้มันโหดขนาดไหนนะครับทุกคน
แม็กพี่พาเด็กเอ็นมาให้ด้วยนะ
ฮะ
พาเด็กเอ็นมาให้ด้วยนะ
สภาพผมนี่นะ สภาพผมนี่นะ
พอมีกล้องไม่กล้าเล่นแล้ว
ไม่มือผมเนี่ยพี่ดู
เพราะว่านั่งตัดอยู่บ้านกลัวเมียดู
บ้าผม บ่ได้สนใจอย่างเนี้ยนี่ครับนะครับทุกคนไปเอา เฮ็ดเอาไอเฮ็ดเอา
แม็กครับมาครับ ตามสัญญาครับ ได้แล้วครับ ไอ้ทั้งคุณไปไหนล่ะทั้งคุณไปไหน
ฮะ
ทั้งคุณแม่ไปไหนตกปลากดนี่ล่ะทั้งคุณไปไหนมึงนี่ไอ้บ่หมานมาไหนเนี่ยทั้งคุณไปไหนวะ เป็นได้ล่ะ
ใส่เงี้ยยังไงบอกเข้าไปใส่เงี้ยยัง
หมาหมัก
อินดี้
อินเลิฟ
มาแล้วคุยเอามา มา
แม็ก ครับ แล้ว
สองตัวแล้วเนี่ย
ที่เราคุยกันไง
คุยกันไป
เอาแพ้หรือเปล่า
ตกกินแพ้
ใช่ เบาๆเลยนะ ว่า
ได้จบได้บ่เครียดครับบ่เครียด ได้ แห้งมืดแห้งเงียบครับทุกคนง่วงแห้งตอนนี้มืดแห้งนะครับแล้วก็เงียบนะครับตอนแรกคิดว่าปลาจะเข้าตอนดึกๆนะครับ ตอนนี้จะทุ่มแล้วมั้งประมาณ เกือบ2 ทุ่มนะครับแต่ว่าเงียบปลาหางมาโดนแห้งนะครับมาเบิ่งผลงานดีกว่าครับทุกคน นี่ครับผลงานโอ้เห็นป่ะ โอ้นี่ได้อยู่เด้ทุกคนนี่ กุ้งข่อยกระต่ายซ้ำ ได้หลายอยู่เด้ครับพอต้มอยู่เด้ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็สิตกต่อกันนะครับแต่ว่าน่าสิปิดคลิปแล้วล่ะครับนะ ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนมันเริ่มห่างแล้วเดี๋ยวตั้งใจตกดีกว่านะครับทุกคนสำหรับใครที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอินดี้อีสานนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้มันแจ้งเตือนติ๊งๆเพื่อที่บ่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเอาเห็นมาลาผมบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายครับ
บาย
ครับ
เจ้าบ่เข้าใจดอกเจ้ามันบ่อินดีกะข่อยมันอินดีข่อยบ่คือไผ สิเฮ็ดอีหยังข่อยกะเฮ็ดตามใจ บ่ได้เฮ็ดหยังไปหนักหัวผู้ใด